กัน
สวัสดีครับ ผม Alex Smart Sprout วันนี้จะมาอ่านหนังสือคุมอารมณ์ให้อยู่หมัด บทที่ 9 แล้ว วันอย่าลืม ให้กำลังใจช่องและก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะเริ่มกันครับ ลุยกันเลย บทที่ 9 ไม่มีวิธีใดที่ช่วยให้หายโกรธได้ดีเท่ากับการให้อภัย ต้องใจกว้างเสมอ เพราะการทำดีเพื่อคนอื่นก็คือการปฏิบัติตนเอง
เดี๋ยว หนูลืมตรงนี้หรือเปล่า
ก็หนูอ่านอยู่
อ๋อโอเค เนี่ยแล้วทำไมต้องเสียงดังใส่นี้
ก็หนูอ่านอยู่ค่ะ เสียงเปลี่ยน
<laughs> เสียงเปลี่ยนถ้าหนูเวลา
ก็อ่านอยู่
แล้วเวลาของนี้หนูก็ว่ามีเสียงดังใส่หนูก็เป็นอย่างนั้น
ก็มันมีแบบเฮ้ยทำไมอย่างเงี้ย
มาเร็วๆ
ของหนูก็อ่าน เพราะการทำดีเพื่อคนอื่นก็คือการปฏิบัติ ตนเองเสียใหม่ มหา ตมะอะไรไม่รู้
มหาตมะคานธ
มหาตมะคานธีโอเค
ี
มหาตมะคานธี ซึ่งถือคติ ไม่นิยมความรุนแรง จะเดินผ่านถนนเส้นเดิมในเวลาเดียวกันเป็นประจำทุกวัน ทุกครั้งจะมีชายชาวอังกฤษเทขยะลงมาจากดาดฟ้าของตึกที่ ท่านเดินผ่านและ ตั้งใจจะให้ขยะตกลงมาโดนท่าน ท่านไม่รู้สึกโกรธ และเดินต่อไป โดยไม่แม้แต่จะ เงยหน้า ขึ้นไปมอง แต่วันหนึ่ง มหาตมะ
มหาตมะคานธี
คาน ธี ก็รู้สึกแปลกใจเพราะไม่มี ขยะเทลงมาเหมือนกับทุกวัน ท่านจึงเงยหน้าขึ้นไปมอง ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ มหาตมะคานธีรีบวิ่งขึ้นไปบนชั้นสอง
นี่แทบไม่เห็นหนูเลยหนูก้มหน้าเยอะมากเลย
ก็ พบ ชายชาวอังกฤษ ผู้ นั้นนอนป่วยหนักอยู่ตามลำพัง จึง รีบเรียกหมอ มารักษาทันทีที่รักษาเสร็จแล้ว คุณหมอก็พูดว่า เฮ้อ โชคดีนะครับ นี่ถ้าช้ากว่านี้ อีก น้อยคงรั้งชีวิตเอาไว้ลำบากอีกหน่อย
อีกหน่อยครับ
คงรั้งชีวิตเอาไว้ลำบาก นี่ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็ท้ายที่สุด มหาตมะคาที
คานนะครับ ไม่ใช่คา
คานธี
อ่าฮะ
ก็เป็นผู้ช่วยชีวิตชายชาวอังกฤษคนนั้นเอาไว้ คนที่เคยถูกขยะเทใส่ทุกวันกลับต้องมาช่วยคนที่เทขยะใส่ตนเอง มหาตมะคานธีโดนชายผู้นั้นเทขยะใส่ทุกวัน แต่ก็ยังเดินมาที่เดิมเวลาเดิมให้โดนขยะอยู่เรื่อยๆ มหาตมะคานธีคิดอะไรอยู่กันนะกันแน่นะ การที่มหาตมะคานธียกโทษให้ชายชาวอังกฤษที่เทขยะใส่ตนเองทุกวัน เท่ากับเป็นการควบคุมจิตใจของท่านนั่นเอง การที่เด็กๆจะยกโทษกับคนที่สร้างความแค้นให้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่เด็กๆที่ใจกว้างด้วยการยกโทษให้คนอื่นนั้น เท่ากับว่าเด็กๆได้หาความสงบสุขให้กับตนเอง ดังนั้นไม่มีวิธีบรรเทาความโกรธใดๆที่ดีไปกว่าการให้อภัย
สรุปให้หน่อยครับ
สรุป
เรียนรู้อย่างไรกับตัวอย่างนี้
ก็คือ ถ้ามีใครมาทำอะไรใส่เรา เราก็ยกโทษให้ให้อภัย แล้วเราก็จะสร้างความสงบสุขให้กับเรา เพราะว่ามันชิน เหมือนกับมหาตมะคานธี
หนูว่าดีไหม
ดี
โอเคปิดคลิป
แล้วก็วันนี้หอมมาฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมีภาษาอังกฤษอีกนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า